สวัสดีครับกับคำถามที่ว่าเหมารวมกับเหมาแรงอะไรแพงกว่ากันนะครับ ถ้าจะให้ตอบเลยว่าในการเหมาสองแบบเนี้ยอะไรแพงกว่ากันเนี่ยผมตอบเป็นเบื้องต้นได้ว่าเหมารวมแพงกว่าส่วนเหมาแรงอาจจะแพงกว่าเหมารวมพอตอบงี้ <laughs> หลายคนก็เริ่มสงสัยเออเหมารวมมาแพงกว่าเริ่มต้นแพงกว่าแน่ๆครับในการเหมารวมในขณะที่เหมาแรงสุดท้ายอาจจะแพงกว่าเหมารวมนะครับถ้าเกิดคำตอบนี้มันยังคลุมเครืออยู่นะครับก็มาหาคำตอบคำอธิบายด้วยกันนะครับเบื้องต้นนะฮะเวลาที่เราตกลงเหมารวมนะฮะให้ผู้รับเหมาเนี่ยจัดการเบ็ดเสร็จไปเลยทั้งของทั้งแรงไปเลยเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะในการติดต่อประสานงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเขาฉะนั้นเขาจะต้องคิดค่าดำเนินการพวกนี้ไปทั้งหมดนะฮะซึ่งเราเราเองเราก็เหมือนตัดค่าดำเนินการใช่ไหมอย่างค่าวิ่งไปซื้อของค่าประสานงานค่าอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะเราถือว่าเราเหมารวมไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องของผู้รับเหมานะเขาจะไปเจอวิบากกรรมอะไรบ้างก็เป็นเรื่องของเขาฉะนั้นตัวผู้รับเหมาเองเนี่ยเขาก็ต้องคิดค่าดำเนินการค่าความเสี่ยงอะไรต่างๆพวกนี้ค่าเสียเวลาพวกนี้อยู่ในราคาฉะนั้นราคาเริ่มต้นเวลาเหมาเนี่ยราคาตั้งต้นเนี่ยยังไงการเหมารวมก็แพงกว่านะฮะทีนี้เรามาดูในกรณีที่เหมาแรงกันบ้างนะครับในการเหมาค่าแรงนะครับมันก็จะแบ่งย่อยได้อีกนิดนึงนะครับว่าเหมาแรงแบบรวมไปเลยหมายถึงว่าอ่าคือทำเบ็ดเสร็จทั้งหลังคือแต่ว่าเหมาเฉพาะค่าแรงนะแต่หมายว่าทำบ้านเบ็ดเสร็จทั้งหลังเลยกับเหมาค่าแรงเป็นส่วนๆของงานนะฮะเป็นส่วนๆแบบเอ่อเหมาอันนี้มาเฉพาะของโครงสร้างอันนี้อ่าเหมาเฉพาะหลังคาอันนี้เอาเฉพาะผนังอ่าเจ้านี้มาเอาประตูหน้าต่างเจ้านี้เอางานปูกระเบื้องเจ้านี้ทาสีทำฝ้าอะไรก็ว่ากันไปหมายถึงว่าเหมาเป็นส่วนๆของงานนะครับทีนี้เรามาดูแบบกรณีแรกก่อนกรณีที่แบบเหมาค่าแรงแบบเบ็ดเสร็จทั้งหลังนะฮะตรงเนี้ยทางเจ้าของบ้านนะครับก็จะรู้สึกว่ามันถูกกว่าเหมารวมเพราะเหตุผลที่รู้สึกว่ามันถูกเนี่ยมันอาจจะมาจากว่าเจ้าของบ้านเนี่ยทราบแค่ค่าแรงอย่างเดียวผมยกตัวอย่างนะฮะว่าสมมุติว่าบ้านบ้านหลังเนี้ยอ่าผู้รับเหมาเหมารวมเนี่ยตีราคามาในราคาหนึ่งล้านบาทนะฮะในขณะที่บ้านหลังเนี้ยพอเวลาไปตัดให้เขาเหมาค่าแรงอย่างเดียวนะอ่าค่าแรงอย่างเดียวเนี่ยอ่าทางผู้รับเหมาที่รับแต่ค่าแรงเนี่ยอาจจะตีมาแบบค่าแรง สองแสนห้า สองแสนเจ็ด อะไรสมมตินะฮะมันแบบเราเจ้าของบ้านฟังดูว่าโอ้โหมันมันแบบค่าแรงแค่ สองแสน กว่าบาทเองอะไรเหลืออีกตั้ง เจ็ดแปด แสนอะไรเงี้ยแบบเออมันมันก็น่าจะซื้อของอะไรแล้วมันก็น่าจะเหลืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันถูกนะฮะซึ่งจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันยังมีเรื่องอะไรบางเรื่องอยู่ในเนี้ยอ่าอย่างเช่นในเรื่องของการที่ว่าเนื้องานเนี่ยมันมันไม่ครบก็มีนะครับอย่างเช่นเวลาที่เขามาเหมาเนี่ยช่างที่มาเหมารวมทั้งหลังเนี่ยคือโดยปกติธรรมชาติของช่างเนี่ยมันมันไม่มีทีมไหนที่แบบทำงานได้ทุกสิ่งทุกอย่างในทีมเดียวหรอกเอาตรงๆตัวผมเป็นผู้รับเหมามายี่สิบกว่าปีก็ในทีมของผมก็ทำไม่ได้ทุกอย่างแม้ว่าผมจะรับบ้านทั้งหลังได้ตั้งแต่กระบวนการเขียนแบบจนสร้างเสร็จตกแต่งภายในเนี่ยแต่งานบางงานอย่างเช่นงานกระจกอลูมิเนียมเนี่ยผมก็ต้องไปจ้างสับเขางานอ่ารางน้ำฝนอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปจ้างสับอยู่ดีไม่ใช่ว่าใช้ลูกน้องตัวเองทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างจนจบหลังก็ไม่ใช่ฉะนั้นคนที่เหมาค่าแรงไปทั้งหลังเลยเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีเงื่อนไขว่าไม่รวมงานไฟฟ้านะอ่าไม่รวมงานกระจกอลูมิเนียมนะอ่าเพราะว่าถ้าคนคนหนึ่งจะทำงานได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คุณจะต้องมีลูกน้องมีเครื่องมืออะไรเนี่ยครบทุกด้านซึ่งบอกเลยว่าผู้รับเหมา ไม่มีกันขนาดนั้นนะศักยภาพไม่ถึงกันขนาดนั้นแต่ว่าที่เขาทำได้เนี่ยเขาก็ใช้แบบ connection กันว่าเออเอาพอเวลาถึงไฟก็เอาทีมไฟเพื่อนตัวเองดึงเข้ามาเวลาถึงงานอลูมิเนียมก็เอาเพื่อนตัวเองดึงเข้ามาอ่ะถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ก็เป็นไปได้นะครับทีนี้เนี่ยโอเคเรารู้สึกว่าการเหมารวมแรงเนี่ยมันรู้สึกว่ามันราคาถูกนะเพราะว่าด้วยกับบางทีเจ้าของบ้านก็ไม่รู้หรอกว่ายังตัวเองยังไม่รู้ต้องไปเจอค่าอะไรอีกบ้างค่าวัสดุค่าดำเนินการ อะไรอีกต่างๆเนี่ยในงานก่อสร้างมันมีเยอะนะฮะมันโดยเฉพาะค่าดำเนินการเนี่ยที่เราไม่ค่อยพูดถึงกันนะเวลาเราทำงานเราจะนึกถึงแต่ค่าวัสดุกับค่าแรงใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการดำเนินการเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายเรื่องนะฮะค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็อีกพอสมควรเหมือนกันนะครับในส่วนตรงเนี้ยที่ว่าเหมาแต่ค่าแรง ทั้งหลังเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามัน น่าจะถูกเนี่ยสรุปแล้วก็ยังตอบไม่ได้ใช่ไหมว่าเมื่อซื้อของแล้วรวมค่าดำเนินการอะไรไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยรวมแล้วเนี่ยมันจะถูกหรือมันจะแพงกว่านะฮะ อ่าต่อมาเป็นอีกกรณีย่อยอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ว่าจ้างเป็นส่วนส่วนงานนะฮะการจ้างเป็นส่วนส่วนงานเนี่ยที่ผมเคยจ้างมานะเวลาเราตัดงานเป็นส่วนๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะฮะเวลารวมนะฮะอันนี้โดยประสบการณ์ส่วนตัวนะรวมแล้วเนี่ยมันแพงกว่า แพงกว่าเหมารวมไปทีเดียว คือในการตัดงานเป็นส่วนๆออกไปเนี่ยมันมีข้อดีในในเรื่องของของความไวในการทำงาน มีข้อดีในเรื่องของอความเป็นมืออาชีพ เพราะว่าเราเอามาแต่ละทีมละทีมเลยนะครับ เวลาเราทำโครงสร้างเรามาทีมนึง เวลามุงหลังคาเงี้ยสมมติอะเราเอาทีม เอส ซี จี มาเลยอ่าอย่างเงี้ยเราทำงานตรงนี้เราเอาทีมนี้มาเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ตามประสบการณ์ของผมเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยเขาก็จะมีค่าต้นทุนค่ากำไรค่าดำเนินการของเขานะคือเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ทีมนี้ ทีมนี้ก็มีค่าต้นทุนค่าค่าวัสดุค่าแรงใช่ไหมแล้วก็มีค่ากำไรค่าดำเนินการ ทีมนี้ก็มีค่ากำไรค่าดำเนินการ ทีมนี้ก็มีค่ากำไรค่าดำเนินการ ทุกทุกทีมที่มามีค่ากำไรค่าดำเนินการอ่ะเราลองนึกภาพย้อนกลับไปนิดนึงว่าผู้รับเหมาคนนี้พาลูกน้องมา เจ็ดแปด คนนั่งรถมาคันเดียว เติมน้ำมันทีเดียวจ่ายทางด่วนทีเดียวใช่ไหมค่าค่าเดินทางเขาอะอ่ะสมมติว่าวันหนึ่งห้าร้อยบาทกลับกันผู้รับเหมาเนี่ยมาเป็นส่วนๆส่วนนี้มามุงหลังคาไอคนนี้มาทำไอ้นี่ไอคนนี้มารถกระบะมาจอดเลยเจ็ดคันแปดคันเต็มไซต์งานไปหมดเหมือนเวลาเขาสร้างเซเว่นโลตัสอะไรกันเนี่ยสังเกตว่าโอ้โหรถผู้รับเหมานี่จอดกันเต็มเลยฉะนั้นผู้รับเหมาแต่ละคนนะครับเขาก็มีค่าดำเนินการค่ากำไรของเขานั้นพอรวมแล้วนะพอสรุปรวมแล้วเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าที่ว่าเหมารวมอยู่เจ้าเดียวนะครับอันนี้อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เคยเจอมาที่ที่เคยเห็นมานะครับฉะนั้นหลายๆคนที่เข้าใจว่าโอ๊ยเหมารวมไปเลยเนี่ยมันมันมันแพงเรามาแยกแยกเป็นเหมาเป็นบางส่วนๆไปตัดเหมาเฉพาะค่าแรงมันมันถูกกว่าเงี้ยคือผมก็สรุปได้ว่ามันได้แค่อาจจะถูกกว่านะครับแค่อาจจะมันไม่ได้การันตีว่ามันจะถูกกว่าหรือบางทีสุดท้ายมันก็อาจจะแพงกว่าก็เป็นไปได้นะครับ สวัสดีครับ